มาอยู่กับนุ่นอีกเช่นเคยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ทำ EP 3 ครั้งนี้นะ ก็เราจะไม่ใช้ชีวิตที่หรูหราอีกแล้ว เพราะเราจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แสนจะยากจน <laughs> เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเสียงอะไรอะ นุ่นอาจจะใช้ของที่ดูสกปรกโสโครกไปหน่อยนะคะ ก็คือเล่นมาแล้วแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ นี่นะคะ <laughs> ก็ไปหาดินเพิ่ม โอ้ยเสียงดังไป แล้วนุ่นก็จะมาบอกว่านุ่นจะไม่ทำ EP 3 แล้วนะคะ ให้จบ 2 EP ไปก่อน เพราะว่านุ่นคิดว่ามันดูไม่ work ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยจะทำใหม่อีกที แต่ว่าทุกคนต้องได้ดูแน่นอนนะคะ แต่บางทีนุ่นอาจก็จะไม่ได้เล่น Minecraft เลยก็ได้นะ เพราะเราไม่ค่อยชอบค่อยอยากเล่นนี้เท่าไหร่หรอก แต่ก็อยากเล่นให้ทุก คนเอ่ย ค่ะนุ่นก็เก็บได้ 64 อันแล้วนะ ขอหมูหน่อย ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย เฮ้ยทำไมผมวะ ขอหน่อยไม่ได้ไงฮะ เดินเข้าไป แล้วก็จะได้เนื้อมาตั้ง3ที่จริงได้2เพราะเรามีอยู่อันหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้มา ตรงไหนวะตรงไหนไม่ถึง งั้นต้องใช้วิธีนี้เดี๋ยวนะตรงไหน มันก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะคะ โอเคขึ้นไปเดี๋ยว มืดแล้วเหรอ จะบอกว่าครั้งที่เราเล่นมานี่ยังไม่ตายเลยเนี่ย คือเวลาเจออะไรพวกนี้เช่นเจอแมงมุมนะ นุ่นก็จะใช้วิธี ยองตูด <laughs> แล้วก็เจอพวกอื่นๆแบบถ้ายองไม่ได้แบบแล้วมันแบบทำร้ายเราอยู่ดีแล้วก็จะเข้ามาหลบในนี้เฮ้ยแต่มันได้ผลนะไม่ใช่ได้ผลอย่างเดียวนะคะมันระเบิดค่ะ แต่มันระเบิดไม่ใกล้บ้านเรามากนะ แน่ใจว่านี่ใช่บ้านหนูไหม นี่ต้องสร้างไปจนถึงมืดเลยเนี่ย นี่ใช้เวลามากี่วันแล้ว ค่ะนุ่นก็ได้ทำการเรียบร้อยเอ้ย คือนุ่นแอบไม่ใช่นะอันนี้ยังไม่มีชีวิตนะคะ เพราะว่าขี้เกียจมาหาอะไรนู่นท่านทำนี่นะก็เลยต้องทำแบบนี้ไปนั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเป็นชีวิตก่อนนะคะแป๊บนึงโอเคมาแล้วค่ะ นี่ข้างนอกก็มีลาวาอยู่ด้วยนะคะนี่เราทำแบบนี้ไว้ เราก็เลี้ยงหมาไว้2ตัวนะคะ ไม่มีแฮะ เดี๋ยวมาทำไมเนี่ย สรุปก็ต้องพังประตู เอ้ย การพังประตูนี่มันนานนานจังเลย เดี๋ยวนุ่น ไอ้พวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็นี่นะ เดี๋ยวปุ่ม จัดการเรียบร้อย อันนี้เป็ดไม่ต้องไปสนใจนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่ตรงนี้เลยนี่เพิ่งสร้างเองเนี่ย โอ้ย มันก็จะมีเดี๋ยวเรือ แล้วก็เบ็ดตกปลา แค่2อันนะ เดี๋ยวเราตกตรงนี้ ตกตรงนี้ดีกว่า รอ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขี้เกียจตก เดี๋ยวเราจะ จุ๊ค่ะนุ่นก็ รีวิวแค่นี้นะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ทำ EP 3ในการทำงานหางานทำนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมาเล่นอย่างอื่นก็ได้บางทีอาจจะไม่ได้เล่น Minecraft ก็ได้นะคะ นะ ก็วันนี้นุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ใครชอบคลิปไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้ย